ยินดีต้อนรับสู่คลังสินค้าเปิดใหม่ บนพื้นที่ที่มีศักยภาพสูงสุดในนครปฐมกับ CTT Warehouse และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับเมื่อมาใช้บริการ CTT Warehouse สิ่งแรกคุณจะได้รับคือเรื่องของความประหยัดเพราะเงินทุนที่ใช้ในการเช่าคลังสินค้านั้นน้อยมาก เมื่อเทียบกับการซื้อหรือการก่อสร้างคลังสินค้าขึ้นมาใหม่ทำให้คุณอุ่นใจและหมดกังวลเรื่องเงินทุนหมุนเวียนที่จะใช้ในการเริ่มธุรกิจ สอง คุณไม่ต้องมาปวดหัวเมื่อมีอะไรเสียหาย และไม่ต้องดึงเงินในบัญชีมาใช้เป็นค่าซ่อมแซมหรือค่าบำรุงรักษารวมถึงสาธารณูปโภคต่างๆของคลังสินค้าที่พร้อมอำนวยความสะดวกให้กับผู้เช่า สาม คล่องตัวต่อการเคลื่อนย้ายสินค้า พร้อมเป็นศูนย์กลางกระจายสินค้าแห่งใหม่ สามารถเชื่อมต่อพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลและแหล่งอุตสาหกรรมใกล้เคียง พร้อมกระจายสินค้าทั่วประเทศ สี่ บริการด้านโลจิสติกส์และ supply chain solution แบบครบวงจร ปรับให้ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าด้วยคลังสินค้าที่มีโครงสร้างมาตรฐาน รวมถึงราคาสามารถเลือกเช่าระยะสั้นหรือระยะยาว ตามความต้องการของธุรกิจเพื่อตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงได้ง่าย หากสนใจคลังสินค้าให้เช่า คุณภาพสูง ฟังก์ชันครบครัน ใส่ใจทุกรายละเอียด location ดีเยี่ยม บริการซ่อมแซมด่วนฟรีตลอดสัญญาเช่า พร้อมบริการพิเศษดีๆ แบบครบวงจร อีกทั้งตั้งอยู่ในโครงการความปลอดภัยสูง รปภดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระบบ ซี ซี ที วี รอบโครงการ ติดต่อเราได้นะคะ คลังสินค้าประสิทธิภาพสูง เพื่อธุรกิจที่เติบโตอย่างยั่งยืนกับ CTT Warehouse ง่ายครบจบในที่เดียว CTT Logistics บริการ Import Export คลังสินค้าและขนส่งครบวงจร